สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายค่ะ ประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัทออโต้แกลเลอรี่ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะมาพบกันแล้วก็เช่นเคยเลยค่ะ พารถสวยๆนะคะ รูปแบบการตกแต่งอีกหนึ่งรูปแบบการตกแต่งมาให้ได้ชมกันค่ะสำหรับวันนี้รุ่นที่พามานะคะเป็น Next Gen ค่ะ Ranger Wildtrak ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะคะของขับ 2 ค่ะ เป็นขับ 2 เทอร์โบคู่นะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติค่ะ 10 สปีดสำหรับรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะดีเซล 2.0 ลิตรค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 210 แรงม้า และแรงบิด 500 นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายรุ่นนี้อยู่ที่1 ล้านค่ะ 159,000 บาท แต่สำหรับวันนี้สีพิเศษค่ะ ราคาตัวรถบวกเพิ่ม 10,000 บาท สุทธิค่าตัวน้องวันนี้อยู่ที่1ล้านค่ะ 169,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวพามาชมนะคะว่ารอบคันวันนี้ลูกค้าเลือกแต่งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมไปบ้างค่ะ แต่ก่อนไปรับชม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องเก่งกี้ให้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะด้านหน้าค่ะ แน่นอนเลยหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ ก็ เป็นอะไรอื่นไม่ได้เลยนอกจากชุดแต่งนะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์มาพร้อมกับตัวอักษร FORD แบบนี้ค่ะ เลือกสีตัวอักษรนะคะ ก็เข้มๆดุๆแบบนี้สีดำไปเลยค่ะ แต่พี่ๆสามารถเลือกสีตัวอักษรเพิ่มเติมได้นะคะ และมีไฟ LED ค่ะ ที่กระจังหน้า 3 จุดแบบนี้ รังผึ้งตัวนี้ระบายความร้อนนะคะ จากตัวห้องเครื่องนะคะ แล้วก็กระเถิบมาที่ไฟหน้าค่ะสำหรับไฟหน้ารุ่นนี้ค่ะ ไฟหน้าเขานะคะเป็น LED ค่ะ Multi Reflector มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light ตัวนี้เป็นรูปตัว C แสงสีขาวแบบนี้ค่ะ ไฟหน้านะคะเป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ และมาพร้อมกับระบบ Auto High Beam ค่ะ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนั่นเองสำหรับด้านหน้าค่ะกันชนหน้าตัวนี้ค่ะ เป็นกันชนหน้าเดิมจากโรงงานเลยสวยๆแบบนี้สีเทากาไฟเป็นเอกลักษณ์นะคะสำหรับรุ่น Wildtrak ชายกันชนค่ะเป็นสีเงินนะคะ พร้อมกับห่วงลากจูงคู่หน้านะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็น LED นะคะจากโรงงานสำหรับตัวนี้ที่บอกไปค่ะ เป็นตัวท็อปสุดของขับ 2 นะคะ Bi-Turbo ก็จะมีตัวกล้อง 360 องศานะคะ รวมถึงระบบเบรกอัตโนมัติค่ะ พร้อมระบบตรวจจับคนเดินด้วยค่ะ แล้วก็มีระบบเตือนกันชนด้านหน้าด้วยนั่นเอง สำหรับด้านข้างตัวรถค่ะ ตัวคิ้วล้อตัวนี้นะคะ ขนาด 3 นิ้วนะคะ มาจากโรงงานค่ะ เป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งเอกลักษณ์สำหรับตัว Next Gen Ranger นั่นเองนะคะ แล้วก็ล้อค่ะ เป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยค่ะ แม็กเป็นสีเทากาไฟขนาดรอบวงนะคะ 18 นิ้ว จับคู่นะคะกับยางตัวนี้ที่มาจากโรงงานเป็นยางกู๊ดเยียร์ซีรีส์ยาง 255 65 R18 นั่นเอง และสำหรับช่วงล่างค่ะ ตัวนี้รุ่นนี้จะเป็นโช้ค monotube พร้อมกับระบบเบรกนะคะดิสเบรกทั้ง 4 ล้อค่ะ แก้มข้างตัดด้วยสีเทากาไฟนะคะ พร้อมกับอะคริลิกคำว่า Bi-Turbo นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของตัวเทอร์โบคู่นั่นเอง คีบระบายความร้อนค่ะ กระจกมองข้างสีเทากาไฟค่ะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถให้ด้วยนะคะ แสงสีขาว แล้วก็ตรงนี้เป็นกล้องนะคะ 360 องศานั่นเอง มีตัวสัญญาณเตือนนะคะ เป็นระบบ Blind Spot นะคะ เวลามีรถวิ่งมาด้านข้างก็จะมีสัญลักษณ์เตือนที่กระจกมองข้างให้ด้วย ด้านบนค่ะ ราวหลังคา รุ่น Wildtrak มีมาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นสีบรอนซ์แบบนี้ค่ะ กันสาดเลือกติดเป็นกันสาดแท้ให้กับคุณลูกค้าค่ะ คุณสมบัติประโยชน์ของตัวกันสาดเผื่อพี่ๆไปจอดรถนะคะ กลางแดดสามารถลดกระจกลงได้นั่นเอง เพื่อระบายความร้อนจากในห้องโดยสาร ความเข้มของฟิล์มเลือกได้ค่ะ และเพิ่มเติมวันนี้ค่ะ ติดให้ลูกค้าแบบใช้งานได้จริง ๆ เลยก็คือเบ้ารองมือเปิดนะคะ ตัวนี้เบ้ารองเป็นแบบฟิล์มใสนะคะเราติดให้เป็นของ Ultimate นั่นเอง มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับระบบ Smart Keyless ค่ะ แล้วก็ชายบันไดค่ะ เป็นสีบรอนซ์นะคะ สีเดียวกับราวหลังคานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเก่งกี้พาไปดูต่อนะคะสำหรับตัวท้ายกระบะกันบ้างค่ะ ท้ายกระบะค่ะ เอกลักษณ์อีกหนึ่งจุดนะคะ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็จะเป็นตัว sport bar 2ชั้นนั่นเอง ด้านบนค่ะเป็นสีเทากาไฟแบบนี้เลย ด้านข้างตัวนี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์ค่ะ สามารถผูกรัดของได้นะคะ ตัวนี้แข็งแรงทนทาน มีบันไดเหยียบค่ะ ขึ้นท้ายกระบะให้ด้วยนะคะ อำนวยความสะดวกและเพิ่มความปลอดภัยให้มากขึ้นนั่นเอง ไฟท้ายเป็น LED ค่ะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ จากโรงงาน ฝาท้ายดีไซน์ใหม่ค่ะ สไตล์ Next Gen ปั๊มคำว่า Ranger ที่ฝาท้ายนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ อยู่ที่ฝาท้ายโลโก้ขนาดใหญ่พร้อมกล้องถอยหลังนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัวชายกันชนท้ายค่ะ เป็นสีเทากาไฟนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 4 จุดนั่นเอง สำหรับตัวนี้ฝาท้ายค่ะ เป็นแบบ Easy Lift นะคะ เป็นแบบตัว ผ่อนแรงนะคะ เหล็ก Torsion Bar ผ่อนแรงทำให้ฝาท้ายมีน้ำหนักที่เบามากยิ่งขึ้น กระบะ liner ค่ะ พื้นปูกระบะ liner ตัวนี้ก็เป็นแบบใหม่นะคะ เป็นลอนเรียบนั่นเองนะคะ เวลานั่งก็จะไม่เจ็บก้นเนาะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้มีช่องต่อไฟนะคะ 12 โวลต์และ 230 โวลต์ให้ค่ะ สามารถใช้งานได้อเนกประสงค์มากๆเลยค่ะ ท้ายกระบะนะคะสำหรับตัว Next Gen นะคะ มีขนาดกว้างมากยิ่งขึ้นกว่าเจนเดิมนะคะ เพราะว่ามีการขยายฐานล้อนะคะ 50 มิลลิเมตรนั่นเอง ภายในค่ะสไตล์ Wildtrak เลยค่ะ เป็นหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บด้ายสีส้ม มี Ambient Light ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มือเปิดซ่อนอยู่ตรงนี้ ปุ่มปรับกระจกมองข้างค่ะ จะอยู่บริเวณนี้นะคะ มาดูที่เบาะกันบ้างค่ะ รุ่นนี้เป็นคู่หน้าปรับไฟฟ้า8ทิศทางค่ะ แล้วก็มาที่คอนโซลด้านหน้าค่ะ ปุ่มปรับระบบไฟนะคะ จะอยู่ทางด้านนี้ มีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลย push start มีให้ค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ ปรับได้ 4 ทิศทาง มีmultifunction ที่พวงมาลัยนะคะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา หน้าปัดดิจิตอลค่ะ ตัวนี้นะคะไม่ได้เป็นเข็มเลื่อนไมล์แล้วนะ ก็สวยๆ แบบนี้เลยขนาด 8 นิ้วค่ะสำหรับคอนโซลกลางบ้างค่ะ แอร์นะคะ ด้านหน้าแยกซ้ายขวาอิสระเป็น Dual Zone มาพร้อมกับจอขนาด 12 นิ้ว มาพร้อมกับระบบ Sync 4A เมนูภาษาไทยค่ะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย มีโทรช่วยเหลือฉุกเฉิน 1669 ให้ด้วยนะคะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุค่ะ มี Wireless Charge ค่ะ เป็นชาร์จแบบไร้สายให้ด้วย มีช่องเสียบ USB Type A และ Type C ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ 10 สปีด สามารถเล่นบวกลบที่หัวเกียร์ได้เลย เบรกมือไฟฟ้าค่ะ และปรับโหมดขับขี่ได้ด้วยนะ ตัวนี้ปรับได้ถึง 4 โหมดด้วยกันค่ะ กระจกมองหลังนะคะ ตัดแสงอัตโนมัติค่ะ พร้อมกับช่องเสียบ USB นะคะเวลาพี่ๆต่อกล้องบันทึกหน้านะคะ ก็เพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้น อำนวยความสะดวกละกันเนอะตัวนี้ตัว Next Gen มีมาให้ค่ะ ที่ปัดน้ำฝนปัดอัตโนมัติค่ะ ตัวนี้ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยค่ะ ตัวนี้มีถุงลมนิรภัยด้วยกันทั้งหมด 7 จุดด้วยกันนะคะ มีระบบเบรกค่ะ ABS กระจายแรงเบรก EBD ระบบ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำค่ะ แล้วก็ระบบเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ แล้วก็มีตัวระบบนะคะ ช่วยออกตัวบนทางลาดชันให้ด้วย พี่ๆท่านใดสนใจและชอบรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ สามารถส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลยนะคะ หรือถ้ามีรูปแบบการตกแต่งที่ดูอยู่แล้ว สามารถส่งรูปและคลิปให้เก่งกี้ได้เช่นกัน ช่องทางการติดต่อค่ะ พูดคุยกันได้เลย เบอร์โทร ID Line ที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะคะ และเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมของตัว Next Gen Ranger ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ และทางเพจ Facebook Promotion Ford เข้าไปรับชมแล้ว ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยสำหรับลูกค้าใหม่ที่เข้ามาติดตามกันนะคะ และก็ขอบพระคุณลูกค้าเก่าๆ ที่ยังคงเอ็นดูเก่งกี้เสมอมานะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย